ผลการดำเนินงานสำคัญของศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน เดือนสิงหาคม 2565 ประกอบด้วย การขับเคลื่อนสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ จัดประชุมระดมความเห็นภาคีเครือข่ายทางสังคม ขับเคลื่อนสังคมไทย เพื่อรวบรวมสังเคราะห์ข้อมูล จัดทำเป็นร่างข้อเสนอของแต่ละเครือข่าย 6 กลุ่มเครือข่าย โดยมีผู้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนการประชุมจำนวน 300 คน และการจัดงานสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ ครั้งที่ 12 ภายใต้แนวคิด อยู่รอด อยู่ร่วมสังคมไทยเป็นสุข อย่างยั่งยืน ในรูปแบบไฮบริดออนไลน์ ระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 สิงหาคม 2565 ณ หอศิลป์แห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรม มีผู้เข้าร่วมงานณสถานที่จัดงาน และผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซูมจำนวน 1,712 คน และการถ่ายทอดสด Facebook Live ของศูนย์คุณธรรมจำนวน 36,736 คน พัฒนาวิทยากรส่งเสริมคุณธรรม และประเมินรับรององค์กรคุณธรรม การประชุมแลกเปลี่ยนความรู้และติดตาม หลักสูตรอบรมครูออนไลน์ พัฒนาครูโครงงานคุณธรรม รุ่นที่ 5 โดยมีครูเข้าร่วมจำนวนกว่า 400 คน และหลักสูตรนักบริหารชุมชนยุคใหม่ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนรุ่นที่ 2 ร่วมกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มีผู้เข้าร่วมจำนวนกว่า 100 คน ส่งเสริมการพัฒนาองค์กรคุณธรรม สู่มาตรฐานคุณธรรม นิเทศเยี่ยมเยียน และติดตามการขับเคลื่อนเสริมพลัง การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน และโรงเรียนคุณธรรม ภายใต้ โครงการติดตาม สนับสนุน และถอดบทเรียนเครือข่ายสถานศึกษาคุณธรรม จังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน 4 โรงเรียน และการส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม สู่กระบวนการรับรองมาตรฐานปี 2565 จำนวน 2 จังหวัด ได้แก่จังหวัดสระแก้ว และจังหวัดฉะเชิงเทรารวมทั้งสิ้น 5 โรงเรียน โครงการครอบครัวคุณธรรมพลังบวก จัดซิมโพเซียมภายใต้หัวข้อ ครอบครัวพลังบวก ระบบพี่เลี้ยงในชุมชน ภายใต้แนวคิด ครอบครัวไทยไร้ความรุนแรง ในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ 2565 โดยมีภาคีเครือข่ายครอบครัวคุณธรรมพลังบวก จังหวัดราชบุรี และชัยนาทเข้าร่วมจำนวนกว่า 50 คน สร้างเสริมกลไกส่งเสริมองค์กร สุขภาวะคุณธรรมภาคเอกชน การประชุมหารือร่วมมือภาคีเครือข่ายภาคเอกชน เพื่อเป็นกลไกส่งเสริม และสนับสนุนเชื่อมโยงในระดับนโยบาย และระดับปฏิบัติการ ในการขับเคลื่อนองค์กรสุขภาวะคุณธรรมภาคเอกชนจำนวน 2 จังหวัด ได้แก่จังหวัดตรัง และจังหวัดสุราษฎร์ธานี การวิจัยและนวัตกรรม ระบบพฤติกรรมไทย เผยแพร่ความรู้งานมาตรฐานด้านคุณธรรม จัดอบรมเชิงปฏิบัติการกระบวนการส่งเสริมองค์กรคุณธรรมด้วยมาตรฐานด้านคุณธรรมณมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมซึ่งเป็นการต่อยอดจากการอบรมก้าวแรกสู่การเป็นองค์กรคุณธรรมสำหรับองค์กรที่มีหน้าที่รับรองสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพพัฒนาองค์ความรู้กระบวนการรับรองการเป็นองค์กรส่งเสริมคุณธรรมจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปครั้งที่ 1 Dialogue Meeting กับองค์กรนำร่องจำนวน 2 ครั้งได้แก่บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนและสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนกิจกรรม Hackathon ออกแบบกระบวนการส่งเสริมพฤติกรรมที่ดีจัดงานแถลงข่าว Hackathon ในวันที่ 30 สิงหาคม 2565 โดยเชิญชวนเยาวชนประชาชนผู้ที่สนใจส่งผลงานการออกแบบแนวคิดสร้างสรรค์การพัฒนานวัตกรรมเข้าประกวดภายใต้โจทย์ Make a Change ทุกคนเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนร่วมสร้างนวัตกรรมปลุกพลังบวกเพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดียิ่งขึ้นอย่างยั่งยืนพัฒนาศูนย์ข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการให้บริการการพัฒนาระบบการเรียนรู้ด้านคุณธรรม e-learning ร่วมดำเนินการสนับสนุนการประชุมออนไลน์อธิบายการบ้านพร้อมทั้งปล่อยบทเรียนในแต่ละสัปดาห์หลักสูตรพัฒนาครูโครงงานคุณธรรมรุ่นที่ 5 และการพัฒนาระบบสารสนเทศเว็บไซต์และโมบายแอปพลิเคชันเพื่อการให้บริการการพัฒนาและออกแบบโมบายแอปพลิเคชัน Moral Touch โดยการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์การให้บริการรูปแบบออนไลน์การพัฒนาระบบสารสนเทศเรียนรู้เชิงพฤติกรรมด้านคุณธรรมด้วยจิตวิทยาเชิงบวก ดำเนินการจัดทำต้นแบบ Character Model ของทั้งหมดในระบบเช่นตัวละครฉากและบทเป็นต้นสื่อสารและรณรงค์การส่งเสริมคุณธรรมทางสังคมบันทึกเทปรายการคุณธรรมคุณทำได้จำนวน2ตอนและถ่ายทำสารคดีส่งเสริมคุณธรรมความดีดอกไม้บานสื่อสารความดีจำนวน1ตอนผลิตและสร้างสรรค์เนื้อหาเผยแพร่ผ่าน Facebook แฟนเพจของศูนย์คุณธรรมเพื่อขยายผลสร้างการรับรู้ความเข้าใจสู่สาธารณะทำให้มีผู้เข้าถึง Facebook แฟนเพจของศูนย์คุณธรรมรวมทั้งสิ้น 85,054 คนรางวัลคุณธรรมอาวอร์ดปี 2564 พิธีมอบรางวัลคุณธรรมอาวอร์ดปี 2564 ประเภทสื่อ บุคคล ชุมชนและองค์กร ในงานสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่ 12 เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2565 เพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติให้แก่บุคคล ชุมชน องค์กร และสื่อที่มีผลงานด้านคุณธรรม เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมไทย ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม ได้รับเชิญเป็นวิทยากรและสื่อมวลชนสัมภาษณ์ อาทิ ได้รับเชิญเป็น Keynote Speaker ในการประชุมนานาชาติ 26 ประเทศ ผ่านระบบออนไลน์ Hosted by สมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์ประเทศไทย ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ รายการ Time 14 by พี่ปุ๋ยชลดา ออกอากาศทาง FM 85 MHz และได้รับเชิญจากสถาบันบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติ บรมราชชนนี ในการประชุมวิชาการยาเสพติดแห่งชาติครั้งที่ 22 ปี 2565 พัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการที่ดีของศูนย์คุณธรรม อาทิการประชุมคณะทำงาน พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยีดิจิทัล การประชุมหารือ การพัฒนาระบบจิตวิทยาเชิงบวก เพื่อติดตามความก้าวหน้า ปัญหา และอุปสรรคของโครงการ และเตรียมระบบสำหรับการทดสอบการดำเนินงาน และร่วมจัดงานนิทรรศการอาทิ งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ณ โรงเรียนวัดสุธาโภชน์และงานแถลงข่าวผลการปฏิรูปประเทศ ด้านวัฒนธรรม กีฬา แรงงาน และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์